สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคน <laughs> วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่รถไฟยังไม่มาค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะ ระหว่างตองหนึ่งรถเด่นชัยค่ะ รถไปเด่นชัยนี่ค่ะ ทางรถไปเด่นชัยกับทางรถ318ลพบุรีของเราค่ะ ว่าใครจะมาก่อนกันค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณสัก8โมงแล้วค่ะ8โมงกว่าแล้ว8โมง5นาทีแล้ว เรามาลุ้นกันว่าใครจะมาก่อนกันเนาะนานๆทีสองขบวนนี้เจอกันที แต่นะเขาบอกว่าอย่าเจอกันเลยได้ไหม เพราะว่าเสียเวลาด้วยกันทั้งคู่ แต่เขาบอกว่าตองหนึ่งออกจากดอนเมืองมาแล้วอะค่ะ แล้วก็ของ318ลพบุรีก็ประกาศมาแล้วอีกประมาณสัก5นาทีน่าจะมาค่ะ เรามาลุ้นกันเนาะว่าใครจะมาก่อนกันค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะตรงที่นายยืนนะวิ่งขึ้นขบวนรถได้ค่ะ หัวขบวนพอดี นี่ค่ะ อย่างที่บอกชีวิตไม่แน่นอนค่ะ อยู่ที่เราปรับสภาพให้ทันแค่นั้นเอง เอ้ยตองหนึ่งตองหนึ่งลุ้นตอนหนึ่ง ตองหนึ่งน่าจะมาก่อนนะเราว่าค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าจริงอย่างที่บอกด้วย มาแล้ว นี่ค่ะรถตองหนึ่งคือรถสายเหนือค่ะสายเหนือช่วงเช้าค่ะก็จะวิ่งไปสุดที่อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ค่ะ น้องมาแล้ว
ยึดที่ขอบเป็นชานชาลาที่ 6โปรดใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับอีกสักครู่
นี่ค่ะ
ขบวนเร็วขบวนที่111รับส่งผู้โดยสารจากต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเด่นชัยกำลังจะเข้าเทียบครับ ผู้โดยสารโปรดมีสถานเส้นสีขาวเพื่อความปลอดภัยของตัวผู้โดยสารด้วยนะครับขอบคุณครับ
มาแล้วค่ะแต่ของนาไม่เป็นไรขบวนของนายังบอกอย่างที่เราบอกว่า318ช้ามาค่ะแต่พี่เขาไปลอยฟ้าเร่งสปีดลอยฟ้าให้ก็ไปทันอยู่ดี ไม่งั้นพี่เขาก็จะทำให้ เสียเวลาตรงบางซื่อรอเวลาออกรถดีมาแล้วค่ะน้องตองหนึ่งของเราค่ะ ตองหนึ่งอันนี้ก็เร่งมาเลยค่ะเสียเวลามา สวัสดีน้องตองหนึ่ง นี่ค่ะ น้องตองหนึ่ง ผู้โดยสารไม่เท่าไหร่ค่ะพอได้ ตู้สุดท้ายเป็นตู้สินค้าค่ะ ตายแล้วตายแล้ว
กลางกรุงเทพอภิวัฒน์
มาแล้วค่ะ
ปลายทางสถานีเด่นชัยท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารแจ้งเดินทางไปตามขบวนรถเที่ยวนี้รับส่งของและสัมภาระพัง
นี่ค่ะอย่างที่นาบอก น้องตองหนึ่งกับน้อง 318จ้าเอ๋กัน <laughs> เรียบร้อย
ที่สถานีหน้าขบวนขบวนรถเป็นที่เรียบร้อยครับ
มาแล้วค่ะ318
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีรังสิตไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเชียงรากบางปะอินและสถานีเด่นชัยพัทยา
นี่ค่ะน้อง 318ของนามาแล้วเห็นไหมคะ
เป็นลำดับต่อไปครับ
น้องเข้าอุโมงค์มาแล้ว นานๆสองพี่น้องนี้จะเจอกันเจอปุ๊บ <laughs> ลุ้นกันต่อไปค่ะ มาแล้วค่ะนี่ค่ะ318ค่ะผู้โดยสารรอ อ่านค่ะ มาแล้วนานๆเจอกันที่318ค่ะไม่ต้องไหมออกแล้ว <laughs> เรียบร้อยค่ะรอลง ผู้โดยสารขึ้นค่ะแล้วมันเราจะมีนี่ค่ะบันไดให้ข้ามด้วย
ผู้โดยสารโปรดทราบเส้นทางสถานีรังสิตขบวนจอดเทียบในชานชาลาที่
สะพานข้ามค่ะ นี่ค่ะ
7ขบวนชานเมืองขบวนที่ 3 8 ขบวนสารจากต้นทางสถานีลพบุรีปลายทางสถานีกรุงเทพ
เราขึ้นขบวนรถไฟกัน ค่ะเดินไปหาที่นั่งกันค่ะ วันนี้คนหนาแน่นค่ะเดี๋ยวนาจะพาไปอันนี้ก็เป็นประตูนะคะ ที่เขาไปก่อน ฮัลโหล สวัสดีค่ะอุ้ยขออนุญาตใส่หน้าใส่เข้าหน้าไปแล้ว ใช่ค่ะก็นะคะเราก็ไปต่อค่ะนี่ค่ะระหว่างทางเดินระหว่างทางเชื่อมต่อค่ะมันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดอะค่ะมันก็ปลอดภัยนะคะเมื่อกี้พอดีเจอพี่เขาค่ะเลย ถ่ายรูปพี่ก็ติดมาด้วยค่ะนี่ค่ะนี่รถจอดอยู่ยังไม่ได้ไปนี่มันไม่น่ากลัวค่ะทางเชื่อมต่อระหว่างตู้อะค่ะนี่ค่ะพาเดินต่อไป ตู้ เราเป็นเด็กตู้ท้ายค่ะนั่งท้ายอย่างเดียวค่ะวันนี้คนหนาแน่นค่ะคนเยอะค่ะ ไปค่ะไปค่ะเราไปเดินกันต่อ นี่ค่ะทางเดินมันก็ไม่น่ากลัวนะคะเดินข้ามได้ค่ะพี่ปลอดภัยค่ะปลอดภัยค่ะนี่ค่ะ อ๋อนะคะ นี่ค่ะเดินกันไปต่อ โทษนะคะ นี่ค่ะอันนี้เราเดินมันขบวนให้ดูเลยค่ะว่า ทางเชื่อมต่อทางเดินระหว่างตู้อ่ะมันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะมันตู้มันก็จะมืดคือมันมีที่กั้นให้แต่อย่างเงี้ยมันไม่มีที่กั้นเราแค่ข้ามก้าวผ่านไปก้าวเดียวค่ะแต่วันนี้ เราต้องไปแซวพี่เขาหน่อยละจัดหนักแล้วเนี่ยมา4ตู้ เราตัดสินใจถูกแล้วค่ะที่เราเดินมา นี่ค่ะ สวยไหม ไปแล้วนะขอเดินข้ามนะคะเนี่ยค่ะเห็นไหมคะมันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดอะค่ะ เดินต่อไป ขอโทษด้วยนะคะที่ต้องถ่ายรูปทางเดินค่ะไม่อยากถ่ายให้เห็นหน้าพวกพี่เขาอะค่ะ นี่ค่ะ ถึงแล้วค่ะ ไปกันต่อค่ะพี่ๆค่ะนี่ค่ะ เมื่อกี้ถามพี่เอกแล้วค่ะพนักงานบนขบวนรถว่าไปทำอะไรมาถึงช้าพี่เอกบอกว่ารถวิ่งแบบว่าเจอน้องสีแดงเลยคุณบ๊ายบายน้องสีแดงค่ะ ว่า รถวิ่งไม่ออกก็เลย รถส่งมาซ่อมค่ะก็เลยไอ้นี่ไปค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบไปค่ะนี่ค่ะให้ชมวิว นิดหน่อยค่ะ ตรงนู้นจะเป็นรางของน้องสีแดงค่ะ อันนี้สถานีรถไฟฟ้าหลักของนะคะจะอยู่ข้างล่างค่ะนี่ค่ะ มีน้องสีแดงด้วยไม่แน่ไม่แน่น้องสีแดงอาจจะแซงเราอะค่ะ เฮ้ย นะถ่ายยาวๆให้ดูเลยดีกว่าเผื่อเจอน้องสีแดงปิ้วมาใส่เรา ทันไหมเนาะ น้องสีแดงน่าจะทันค่ะเพราะว่าขบวนเราช้า ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตลาดสี่มุมเมืองค่ะ แย่จัง น้องแดงไม่ซิ่วมาใส่เราเลยอะ ถ้าเราขึ้นลอยฟ้าแล้วเราจะไม่เจอกับน้องแดงค่ะเพราะน้องแดงเขาจะไปเป็นคนชั้นสูงค่ะน้องก็ไปชั้น4ค่ะเราไปชั้น3ค่ะ ไปนะไปเลยน้องแดงไปเลยน้องแดง น้องแดงไปแล้วเย้ น้องแดงแซงเราไปแล้วเย้เย้ ไปแล้วค่ะน้องแดง น้องแดงแซงไปแล้วน้องแดงทำเวลาค่ะ น้องแดง อ๋อนี่ค่ะน้องขึ้นชั้น4เราชั้น3ค่ะอยู่นี่แล้วค่ะ อันนี้ก็อากาศดีเหมือนกันค่ะฟ้าฝนจะตกอีกแล้ว นี่ค่ะ เดี๋ยวนางจะส่งพี่ๆเข้าสถานีรถไฟดอนเมืองเลยนะคะไหนๆก็เลยมาละ กำลังจะเข้าแล้วค่ะ อันนั้นสนามบินดอนเมืองค่ะสีม่วงเอกลักษณ์ของน้องม่วงการบินไทย การที่เจอน้องแดงนี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันนะมันแล้วแต่จังหวะด้วยค่ะอันนี้จังหวะของเราคือเราเสียเวลามาค่ะแล้วเราได้จังหวะที่ว่าน้องออกพอดีเลยค่ะ พี่เห็นเครื่องบินไหมอ่ะ เครื่องบิน โน่น รางน้องชั้น4เราเป็นคนชั้นกลางอยู่ชั้น3ค่ะ ข้างล่างก็สนามบินนะคะ รถจอดเต็มเลย เข้าแล้วค่ะ สถานี ดอนเมืองสถานีรถไฟดอนเมืองค่ะ นี่ค่ะสวยไหมคะน้องว่าวิวที่เนี่ยสวยมากเลยอ่ะ เห็นสนามบินด้วย เอาแล้ว นี่ค่ะ แต่ตรงพวกสนามบินรังสิตกับดอนเมืองเราต้องก้าวยาวๆนะคะมันต้องมีสะพ ค่ะบางทางก็มีบางทางก็ไม่มีค่ะ มีสะพานข้ามแยก อันนี้ไม่มีเพราะเราอยู่ตู้ซ้ายค่ะ เนี่ยคนลงดอนเมืองก็จะโล่งแต่เผอิญวันนี้มา4ตู้ค่ะคนก็เลยกระจายกันค่ะ นี่ค่ะนี่ยืนอยู่หน้าประตู ปลอดภัยค่ะปลอดภัยไม่อันตรายค่ะ นี่ค่ะเดินกันละ นี่ค่ะเดี๋ยวรอประตูปิดอัตโนมือไม่ใช่อัตโนมัติค่ะ
อัดคลิปอะไรคะวันนี้สี่ค่ะ
ค่ะ
วันนี้มาสี่ตู้ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะที่มาสี่ชอบสี่มากค่ะ
อันนี้ป้าอ้อยค่ะ
ขอบคุณนะคะป้าอ้อยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
318ค่ะเจ้าแม่ลพบุรีค่ะ
318ค่ะ เสียเวลานิดนึง เจ้าแม่ค่ะ เจ้าแม่รถไฟค่ะ
พี่อ้อยค่ะขาประจำ
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนพี่อ้อยสวัสดีค่ะ
YouTube ช่องไหนคะจะได้ไปติดตาม
Go to Thailand ค่ะ
ที่ไหนนะ เดี๋ยวจะเปิดหาก่อน
ไม่ไปไม่รู้ Go to Thailand ค่ะ
วันนี้มาสี่นะคะ เลือกที่นั่งได้สบายเลยค่ะ
ข้างหลังนั้นพี่เอกค่ะ
ชอบสี่ถูกใจมากค่ะ
พี่เอกยิ้มเลยว่าพี่อ้อยชมหนูพี่อ้อย
น่ารักมากค่ะ รถไฟน่ารักมากวันนี้ไม่สายค่ะ ยังไงก็ทำเวลาได้
แต่พี่ค่ะ ฟังดูดีๆพี่อ้อยเหมือนชมนะคะแต่พี่เอกยิ้มเลย
ชมค่ะ ชมสี่ค่ะ ชอบมากเลยสี่ค่ะ
คือนายจะบอกว่าปกติแล้วว่ามา3ค่ะ
ปกติมาสามค่ะ วันนี้ไม่แน่ใจว่าเอาตู้ไหนมาซ่อมหรือเปล่าไม่รู้
ไม่อยากบอกพี่อ้อยเลยว่า
หรือว่า เดี๋ยวหรือว่ารถไฟเขาน่ารัก
ทางขบวนค่ะวันนี้
ค่ะ
<laughs> 4ตู้ วันนี้รถไฟเอามาซ่อม4ตู้ค่ะเลยน้องก็เลยชิกกระชักชิกชักช้าค่ะป้าอ้อย
โอ้กด
ไม่หาคลิปนี้เลยยาวเลยเจอป้าอ้อยคนสวยค่ะประจำสาขาดอนเมืองค่ะ
เดี๋ยว น่ารักมากเลยสวยไม่สวยก็รับค่ะ
สวยค่ะ
รับค่ะ รับได้ค่ะ
น่ารักค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวช่องอะไรนะจะไปตาม
นี่ค่ะป้าอ้อยป้าอ้อยจะเข้าไปดูคลิปเองไม่ไปไม่รู้
เดี๋ยวช่องอะไรนะกดให้หน่อย
ไม่ไปไม่รู้ค่ะ
ฮะ
ไม่ไปไม่รู้
ไม่ไปไม่รู้ หาก่อนนะ
ค่ะ ป้าอ้อยค่ะน่ารักเจอกัน
ต้องไปใช่ไหม
ใช่ค่ะเจอกันประมาณโอ้10 กว่าปีจะ15อัพอ่ะ
ใครบอกขึ้นรถไฟมา23
นี่ค่ะ
24 ปีแล้วนะคะ
ค่ะประจำป้าอ้อยนี่เขาก็จะไปลงรามาค่ะไม่รามาก็ยมราชใช่ไหมคะพี่อ้อย
ใช่ค่ะ แต่ซื้อตั๋วเดือนละมา
ค่ะนี่ค่ะป้าอ้อยรู้จักหมดทุกขบวนใช่ค่ะวิน่ารักจังเลย
นี้ใช่ไหม กดติดตามให้แล้ว
แกง
กดติดตามให้แล้วนะคะ
นะคะขอบคุณมากค่ะพี่อ้อย
เดี๋ยว มี โอเค เดี๋ยวจะเข้าไปติดตาม
นี่ค่ะนี่ค่ะ FC รถไฟของแท้เลยค่ะคนนี้
เขาเรียกอะไรนะ
ค่ะ
รถไฟน่ารักที่สุด
น่ารักที่สุดเห็นไหม
ไม่ไปรถเมล์ไม่อยากไปแล้วค่ะตอนนี้นั่งรถเมล์ไม่รู้ราคาตั๋วนะ
คือจะบอกว่าที่น่ารักคือว่ารถเราอะเร็ว
เห็นยัง มันลงที่
เร็วค่ะรถไฟเร็วป้าเลยชอบ
เร็วค่ะ
ป้าจะลงที่ยมราชแล้วเดินต่อ
แต่จากดอนเมืองถึงบางซื่อ20 นาทีไม่เกินนี้
ไม่เกินนี้ค่ะ
เร็วมาก
อันนี้พี่ก็สับละสับขาแรกละ
ไปรอเวลาออกจากบางซื่อด้วย ส่วนใหญ่นะ
ค่ะ
รอเวลาออก
ค่ะ
ใครลองใช้บริการรถไฟแล้วจะติดใจ
นี่ค่ะ
จริงๆ
นี่ FC รถไฟของแท้ตอนนี้รถไฟปรับปรุงเวลาเยอะเลยค่ะตั้งแต่ขึ้นลอยฟ้า
เขาเสียเวลามาแต่พอถึงบางซื่อเขาจะไม่เสียพอดูเนี่ยเพราะเราไม่มีป้ายจอดแล้วดอนเมืองบางซื่อ
นี่ค่ะ นี่ค่ะยืนยันเลยค่ะ
ยืนยันมาค่ะมาใช้บริการรถไฟ
คนใช้บริการรถไฟ
ค่าน้ำมันก็แพงถูกไหม กว่าจะถึงที่ทำงาน เหยียบเบรกเหยียบคลัตช์เท่าไหร่คะ
ค่ะ
อยากจะบอกว่าถ้าใช้บริการรถไฟแล้วจะติดใจ
นี่ค่ะเชิญชวนเลยค่ะใครที่อยู่
เออ
ที่อยู่ใกล้ๆค่ะไปอนุสาวรีย์ชัยไปโรงพยาบาลรามาไปยมราชค่ะ
เอาติดได้ ไปได้หมด
ค่ะ
คือถ้าจะไป ถ้าสมมติว่าอยู่รังสิตนะ
ค่ะ
มารังสิตอ่ะมาลงรถไฟอ่ะถ้าจะไปโรงพยาบาลเด็กอ่ะลงสามเสนได้เลยแล้วไปสาย 14
อืม เนี่ยค่ะ ใช่ค่ะ
จริง
ใช่ค่ะสะดวกสบาย
คือมันจะเร็วกว่า
เร็วกว่าเยอะ
บางคนเขาก็ไปลงรามาไปต่อสาย8ไปโรงพยาบาลเด็กโรงพยาบาลแถว
อืม อ่ะแถวอนุสาวรีย์ค่ะ
ใช่ไปสวรีมันจะเร็วกว่าที่ว่านั่งรถเมล์ จริง
นี่ค่ะ น้องจักรชัยของเราค่ะเดี๋ยวยังไงไม่รบกวนพี่อ้อยแล้วค่ะให้พี่อ้อยพักผ่อนก่อนนะคะ
ยัง โอ้ยมีทางด่วนด่วนไหมคะไปดูทางด่วน
นี่ค่ะตัว อ้อย present ทางด่วนค่ะ
ด่วนตรงไหน ด่วนตรงไหน
อ้อยเซลค่ะว่าทางด่วนด่วนตรงไหน
แถวค่ะทางด่วนมันด่วนตรงไหนดูเอา
พี่อ้อยเขาอยู่จอด่านค่ะ
ทุกคนดูเอาด่วนตรงไหนคะเห็นไหม ขึ้นบริการรถไฟจะดีที่สุด เห็นไหม
รถติด
ติดเป็นแถว ทางด่วนไม่มีด่วนเออเอาสิ ไลฟ์สดใช่ไหมไลฟ์สดแล้วทำคลิป
นี่ค่ะเดี๋ยวคลิปนี้นะขอจบเพียงแค่นี้นะคะกับการได้เจอน้องตองหนึ่งกับน้อง318จ้าเอกกันแล้วเราไปเจอ FC ตัวยงของการบริการขึ้นรถไฟนะคะเจอกับพี่อ้อยคนสวยประจำขบวนค่ะ ยังไงนะไม่รบกวนพี่ๆทุกคนแล้วค่ะขอกล่าวคำว่าสวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะบ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ